ปูนขาวเลย
ไอ้ตัวนี้น่าจะอยู่ได้แรงได้นานกว่าตัวนั้น
ไอ้เม็ดปูนขาวเนี่ยนะ
ลมแรงๆอยู่ได้สบายอย่างเงี้ย นิ่ง
มันไม่มีแสงมันนั่นมัน
ทั้งหมดไอ้ตัวเนี้ยแข็งกับเพื่อนแหละ
ผมซูมมามันก็ไม่ชัด
เนี่ยตัวบนของผมมาอ่อนเจี๊ยบเลยนะ
แสง แสงมันไม่ส่องมาที่เรา
ไปเป็นแมงวันแมงวีเลยนะ
ไอ้สาดเพราะ ไปหลีกลมสักข้างเลยเนี่ย
อ๋อ หักแม่งทิ้ง ไม้
พยายามตามให้มันให้ทันไอ้ตัวเนี้ย
หักหักทิ้งมันไปติดไม้มันตั้งเยอะน่ะ
ก็โถลองไม้ใหม่ไม้ตัดไว้
นะ
ตัดออกมาฉีกตอกมัดผัก
นะ
ตัดมาแล้วไอ้ที่ไปดูโอ้โหเสียดายไม้เลยทิ้งไว้ตัดปีหน้าเลยแจ๋วโคตรเลย
แข็ง
สองปล้องห้าสิบแปดสองห้าสิบหกเรามองว่าไอ้ที่ยังไงก็ไม่ถึงห้าสิบ
นี่ของตุ๊กของตุ๊กของน้อยเนี่ย
อ่า
มันไส้มาตัดแม่มาฉีกตอกเลย
นิ่งเลยอยู่นิ่งเลย
อ่า
ไอ้ตัดมาฉีกตอกก็
ทำไมตัดไม่ตัดลำแก่ๆ
ผ่าไปตัดไอ้ลำ
ก็ ไม้ฉีกตอกมัดผักไปตัดไม้แก่มันก็กรอบไปดิ
โอ้ยแล้วทำไมไม่ตัดแล้วยังอ่อนกว่านั้น
ทำไมหายแก่ๆ
แม่เสียดาย
ไม่หายไอ้ที่ทำต้มกินได้อะ
มันก็ได้
พอเอาลงมาตัดแล้ว โอ้โหเห็นยอดมันเรียบๆเว้ย
ไม่ใช่ ไอ้ตอกไม้ฝักเอากัน
นัวเนียเยอะเกินตัวนี้นะ
ไอ้ไอ้ต้นกระแดกไหมไอ้ต้นเล็กๆก็
ตัวบนมันนัวเนียเยอะเกินนะ
ฮะ
ตัวตัวบนมันนัวเนียเยอะเกินเนี่ย
ฉีกได้
โอ้เจ้าพระคุณ
จักได้
เห็นด้วยอะ
กำแค่นี้สองวันหมดนะ
นี่ข้างข้างข้างๆเนี่ยไม่ไม่ยืนอยู่มันอยู่ซ้ายหมดแล้วออกซ้ายไปแล้วออกตะวันตกหมดแล้ว
นั่นแหละจักได้ ไอ้ต้นที่มันต้นเล็กๆใช่ไหม
อืมอืม
ของตุ๊กยืนอยู่คนเดียว
ไอ้ต้นเล็กๆอ่ะ
นี่ของตุ๊กยืนอยู่คนเดียว
อร่อยหอม เฮ้ยตายหาลืมไปขวดพี่ดินขวดให้ผมนะ
เออขวดไว้
จะให้ลูกใส่เหล้า
อย่าทิ้งขวา
อยู่ข้างรถนั่นก็ขวด ขวดเดี๋ยวนี้กระทิงนึงไม่สิบห้าบาทเลย
ตุ๊กอยู่ขวามือสุด
นะ
อยู่ตรงกลางคนเดียวตุ๊ก
สิบบาท
ฮะ
สิบบาท
จะบ้าที่อื่นเขาขายกัน
ที่บ้านผมขายสิบบาท
ที่อื่นเขาขายกันสิบห้าไงเนี่ย
เดี๋ยวเราขายยี่สิบ
บาท
ก็ยี่สิบก็มีสิบห้าก็มีแค่ขายสิบบาทรวยตายห่าดิ
นะ เอาของใครน่ะสองตัวน่ะบินมา
ไม่สิบไม่สิบห้าหรอกยี่สิบ
หาย สองขวดเนี่ยยี่สิบ
ตอนนั้นก็รู้ กรอกแล้ว
อ๋อไอ้กอกแล้วดิ
ไอ้กรอกแล้วไม่มีแล้วสิบห้าบาทยี่สิบแล้ว
ไอ้กอกแล้วมันยี่สิบแล้ว
ผมใส่ขวดเอ็มอ่ะ
อืม
ยี่สิบนะ
ยี่สิบตรงนั้นน่ะ
โอ้โหถ้าขากินเจ๊งเลยนะ
เหล้าอ่ะ
เออ สัก
ก็มัน
สองหน้ากลัวจะต้องถึงยี่สิบขวดเอ็มเนี่ยมัน
ก็มันมันเท่า
ตายนะ
มันเท่ากว่านี้ร้อยห้าสิบซีซีเหมือนกันหมดเลยพวกนี้
มันไม่เท่ากันตรงที่